วิธีรับมือกับความสูญเสีย ความสูญเสียเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนที่รัก เพื่อนสนิท โอกาสในชีวิต หรือแม้แต่สิ่งของที่มีค่าทางใจ เมื่อเผชิญกับความสูญเสีย หลายคนมักรู้สึกเจ็บปวด สับสน หรือแม้กระทั่งสิ้นหวัง ดังนั้น การเรียนรู้วิธีรับมือกับความสูญเสีย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ไปได้อย่างเข้มแข็ง และมีความหวังในอนาคต การยอมรับความรู้สึกของตัวเองเมื่อเผชิญกับความสูญเสีย ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในกระบวนการเยียวยาใจ เพราะความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความโกรธ ความสับสน หรือความเหงานั้น เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าจิตใจของเรากำลังปรับตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ใหม่ การพยายามเก็บกดหรือปฏิเสธความรู้สึกเหล่านี้ อาจทำให้ความเจ็บปวดสะสม จนกลายเป็นความเครียด หรือปัญหาสุขภาพจิตในอนาคต เมื่อเรายอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริง เราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านั้นออกมา ผ่านการร้องไห้ หรือการแสดงออกในรูปแบบต่างๆ ซึ่งช่วยให้จิตใจได้ผ่อนคลาย และไม่อึดอัดมากเกินไป การให้เวลาตัวเองได้คิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจและปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น แม้ว่าความรู้สึกเหล่านั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะช่วยให้เราเติบโต และก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยความเข้มแข็ง และความมั่นคงในจิตใจ ดังนั้น การยอมรับและให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง จึงเป็นขั้นตอนแรกที่ไม่ควรมองข้ามเมื่อต้องเผชิญกับความสูญเสีย เพื่อเปิดทางให้กับการฟื้นฟู และการกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในอนาคต การเปิดใจพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ เป็นขั้นตอนสำคัญในการรับมือกับความรู้สึกที่เกิดจากความสูญเสีย เพราะการได้แบ่งปันความรู้สึกและความคิดของตัวเอง กับคนที่เราเชื่อใจ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนสนิท หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต และช่วยให้เรารู้สึกว่า ตัวเองไม่ได้เผชิญกับความเจ็บปวดนี้เพียงลำพัง การพูดคุยเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราระบายความรู้สึกที่เก็บกดไว้ออกมา แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ได้รับคำแนะนำหรือมุมมองใหม่ๆ ที่อาจช่วยให้เราเห็นทางออก หรือวิธีจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดียิ่งขึ้น บางครั้ง แค่มีใครสักคนที่พร้อมรับฟัง โดยไม่ตัดสิน หรือเร่งรัด ก็สามารถลดความหนักใจ และความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นในใจได้มากแล้ว นอกจากนี้ การพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ ยังช่วยให้เราได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นระบบ และเหมาะสมกับสภาพจิตใจของเราในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ เพราะพวกเขามีความรู้และเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเรียนรู้วิธีปรับตัว และจัดการกับความรู้สึกอย่างมีประสิทธิภาพ การเปิดใจและไม่เก็บความทุกข์ไว้คนเดียว จึงเป็นการเปิดทางให้กับการเยียวยาใจที่แท้จริง และช่วยให้เราก้าวผ่านความสูญเสียไปได้ ด้วยความเข้มแข็งและความหวังใหม่ในอนาคต
การดูแลร่างกายและจิตใจในช่วงเวลาที่รู้สึกเศร้าหรือเครียด เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะสุขภาพกายและใจมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ร่างกายที่อ่อนแอหรือเหนื่อยล้า สามารถทำให้สภาพจิตใจแย่ลง และเพิ่มความรู้สึกเครียดหรือซึมเศร้าได้ ดังนั้น การใส่ใจดูแลตัวเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจ จึงช่วยสร้างพื้นฐานที่ดีสำหรับการฟื้นฟูจิตใจ ควรเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และมีสารอาหารครบถ้วน เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานและสารอาหารที่จำเป็น การได้รับสารอาหารที่เหมาะสม จะช่วยให้ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น และส่งผลดีต่อสภาพจิตใจ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการนอนหลับที่ดีช่วยให้สมองได้ฟื้นฟูและจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น นอกจากนี้การออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินเล่น โยคะ หรือการยืดเหยียด จะช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเคมีในสมองที่ทำให้รู้สึกดี เช่น โดพามีนและเซโรโทนิน สารเหล่านี้ช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสุข ทำให้เรารับมือกับความเศร้าหรือความกังวลได้ดีขึ้น เมื่อเราดูแลร่างกายให้แข็งแรงและใจให้สงบสุข จะช่วยเสริมสร้างพลังให้เรามีความพร้อมที่จะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยความเข้มแข็งทั้งทางร่างกายและจิตใจ ในช่วงเวลาที่เรากำลังเผชิญกับความเจ็บปวดหรือความเศร้าหมอง จิตใจของเรามักจะอยู่ในสภาพที่ไม่มั่นคงและมีความเปราะบางสูง การตัดสินใจในเรื่องสำคัญในช่วงเวลานี้ จึงอาจทำให้เราพลาด หรือเลือกทางที่ไม่เหมาะสม เพราะความรู้สึกที่กำลังรุนแรงอาจบดบังการมองเห็นภาพรวมอย่างชัดเจน และทำให้เราตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ดังนั้น การหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องใหญ่ในช่วงเวลาที่เศร้า จึงเป็นการป้องกันตัวเองจากความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การรอให้ความรู้สึกสงบลงก่อน จะช่วยให้เรามีโอกาสได้ทบทวน และพิจารณาสถานการณ์อย่างละเอียดรอบคอบมากขึ้น เมื่อตัวใจและสมองพร้อม เราจะสามารถตัดสินใจด้วยความชัดเจนและมั่นใจมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีและเหมาะสมกับสถานการณ์จริง การให้เวลาตัวเองได้พักและฟื้นฟูอารมณ์ จึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการดูแลสุขภาพจิตใจ และช่วยให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างปลอดภัยและมั่นคงในอนาคต การตั้งใจดูแลตัวเองในเรื่องนี้ยังเป็นการแสดงความรักและความเคารพต่อตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสมควรได้รับเสมอ การหากิจกรรมที่ช่วยบรรเทาความเครียด เป็นวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการดูแลจิตใจให้สงบและแข็งแรง ในช่วงเวลาที่รู้สึกกดดันหรือเศร้าหมอง การทำสิ่งที่เราชอบ เช่น การฟังเพลงที่ชื่นชอบ การอ่านหนังสือที่น่าสนใจ หรือการวาดรูป จะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากความคิดที่หนักใจ และทำให้จิตใจได้พักผ่อน การออกไปเดินเล่นในธรรมชาติยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเพราะธรรมชาติมีพลังบำบัดที่ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น และเชื่อมโยงกับโลกภายนอก ซึ่งช่วยลดความเครียดและสร้างความรู้สึกสงบในใจมากขึ้น นอกจากนี้การทำสมาธิหรือฝึกโยคะ ก็เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมในการจัดการกับความเจ็บปวดทางใจ เพราะทั้งสองกิจกรรมนี้ช่วยให้เรามีสมาธิและจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ลดความว้าวุ่นใจ และเพิ่มความรู้สึกสงบในร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ การทำกิจกรรมเหล่านี้นอกจากจะช่วยบรรเทาความเครียดแล้ว ยังส่งเสริมสุขภาพจิตให้ดีขึ้น และช่วยให้เรามีพลังใจในการเผชิญกับความท้าทายที่เข้ามาในชีวิต ด้วยความเข้มแข็งและมั่นคง การให้เวลากับตัวเองในการทำสิ่งที่ชอบ และสร้างความสุข จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยพาเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ อย่างมีความหวังและสมดุล ความสูญเสียมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเราจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ใหม่ๆ แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงหรือสับสน แต่การยอมรับมันอย่างจริงใจจะช่วยเปิดประตูให้กับการเติบโต และการฟื้นฟูตัวเองในระยะยาว การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เป็นการให้โอกาสตัวเองได้ค้นพบมุมมองใหม่ๆ และวิธีการจัดการกับชีวิตที่แตกต่างออกไปจากเดิม โดยไม่ยึดติดกับอดีตหรือความเจ็บปวดที่ผ่านมา เมื่อเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มใจ เราจะมีพลังในการเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงและมีความหวัง แม้ว่าเส้นทางอาจจะยากลำบาก แต่ความสามารถในการปรับตัวนี้จะช่วยให้เราค่อยๆ ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ให้กลับมาแข็งแรง และพร้อมเผชิญกับความท้าทายในใหม่ในอนาคตด้วยความเข้มแข็งและความสงบสุขในใจ ดังนั้น การเรียนรู้และยอมรับการเปลี่ยนแปลงจึงไม่ใช่เพียงแค่การยอมรับความจริง แต่ยังเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างแท้จริง
การขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความเศร้าหรือความเจ็บปวดในใจ มีความลึกซึ้งมากเกินกว่าที่เราจะรับมือได้ด้วยตัวเอง หรือส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเห็นได้ชัด การเผชิญกับความรู้สึกเหล่านี้โดยลำพัง อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง และส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจในระยะยาว ดังนั้นการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ เช่นนักจิตวิทยา หรือนักจิตบำบัด จึงเป็นทางเลือกที่ดีและปลอดภัย เพราะพวกเขามีความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ ในการช่วยเหลือผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ทางจิตใจ การรับคำแนะนำและการดูแลที่เหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้เราได้เรียนรู้วิธีจัดการกับความรู้สึก และสถานการณ์ที่ซับซ้อนเหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ การได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญ ยังช่วยให้เรารู้สึกว่าไม่ได้เผชิญกับความเจ็บปวดนี้คนเดียว และเสริมสร้างความเข้มแข็ง ในการฟื้นฟูจิตใจให้กลับมามีสุขภาพดีขึ้นอย่างยั่งยืน ดังนั้นไม่ควรลังเล หรืออายที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ เพราะการดูแลสุขภาพจิตใจนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ และให้ความรักต่อตัวเองเสมอ ความสูญเสียแม้จะเป็นบททดสอบที่ท้าทายความเข้มแข็งทางใจของเรามากที่สุดในชีวิต แม้ว่าในช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด และรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวพังทลายไปหมด ก็ยังมีหนทางและทางออกที่ช่วยให้เราก้าวเดินต่อไปได้ด้วยความหวัง และความเข้มแข็งภายในใจ การเผชิญกับความสูญเสียต้องเริ่มต้นจากการยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเจ็บปวด หรือความสับสน เพราะการยอมรับเป็นก้าวแรกที่ช่วยเปิดทางให้จิตใจได้รับการฟื้นฟู นอกจากนี้ การดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพกายและใจให้ดี เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างพลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และทำกิจกรรมที่ช่วยบรรเทาความเครียด เช่นการฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือออกไปเดินเล่นในธรรมชาติ จะช่วยให้จิตใจได้ผ่อนคลายและฟื้นฟูความสมดุลได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งการเปิดใจพูดคุย และแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่เราไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนสนิท รวมทั้งการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ เมื่อความรู้สึกนั้นหนักเกินกว่าจะรับมือได้เอง จะช่วยให้เราได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสม และสร้างความมั่นคงในจิตใจมากขึ้น ทุกขั้นตอนเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไปได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคงในที่สุด ความสูญเสียแม้จะเป็นความเจ็บปวดที่ยากจะหลีกเลี่ยง แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เราเติบโต และค้นพบความหมายใหม่ในชีวิต จึงขอให้บทความนี้เป็นแนวทางและกำลังใจที่ดีสำหรับทุกคน ที่กำลังเผชิญกับความสูญเสีย เพื่อให้สามารถเดินหน้าต่อไปด้วยความหวัง และความเข้มแข็งในใจเสมอ